สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่1พฤศจิกายน 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่1พฤศจิกายน 72 23 52 13 17 15 89 28 58 92นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกัน2ชุดคือ 28 58 58 ของเสือตกถังเป็น 85 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด2ตัว 52 58เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด2ตัว 15 15 ของลาภผลพูนทวีเป็น 51 เทียบชนกับเลข8ทิศ ชนกับชุด2ตัว 52 15 15 ของเลข8ทิศเป็น 51 58 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด2ตัว 72 13 15 89 28 28 ของเลขประชานิยมเป็น 82 และ 58 58 ของเลขประชานิยมเป็น 85 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ